ไพ่ยมทูตบทที่ 29 ฝีมือสะท้านขวัญ แต่ไซปักถึงกับจะพนันร่างของนางด้วย นี่เป็นที่คำนวณได้โดยไม่ยากนัก หากแม้นนางแพ้ผลที่จะเกิดต้องเลวร้ายจนไม่กล้าคาดคิดแน่แต่ไซปักต้องยามย่ำยีนางมิแน่ว่าความบริสุทธิ์ในชีวิตยังต้องแปดเปื้อนเป็นมลทินกับมือแต้ไซปักก็ได้แต่ไซปักถามเสียงเย็นชา เป็นไรกลัวแล้วดาวนี้อาพอเหลืองแย้มยิ้มกล่าว ท่านไม่รู้สึกเดิมพันที่ข้าพเจ้าจะทุ่มเทใหญ่หลวงเกินไปแต่ไซปักเข็นเสียงตอบเดิมพันของท่านสูงเกินไปบอกกับท่านสตรีโลกที่แต้ไซปักเห็นอยู่ในสายตานับท่านเป็นคนแรกได้ ตกลงข้าพเจ้าพนันกับท่าน ใช้การพนันประเภทใด ให้ท่านเป็นฝ่ายเลือก ว่วงไปไพ่กษัตริย์เป็นไร ไพ่กษัตริย์มีลักษณะคล้ายไพ่เก้าแต่ในตัวไพ่แบ่งเป็นไท่อวงราชชนกไท่โหราชชนนีอ้วงตีกษัตริย์อ้วงโหราชินีไท่จื้อรัชทายาทใจเสี่ยงเสนาบดีกุนซือที่ปรึกษาการทหารเสนาธิการ ง่วนสวยแม่ทัพไต้เจียงขุนพลเจ้ยหงกองหน้า10ชนิดแต่ละชนิดมี2ใบ ประเสริฐมากทั้งสองจึงสุดไก่นั่งที่โต๊ะพนันและไพ่อวงไปกษัตริย์มาสำรับหนึ่งทั้งสองรางไพ่สอนไพ่ทั้ง20เป็นแถวทอดลูกเต๋าเพื่อดูแต้มแต้มคู่เป็นฝ่ายบุรุษแต้มเดียวเป็นฝ่ายสตรีแต่ไซปักเป็นผู้หยิบไพ่ก่อนต่างหยิบคนละ4ใบบรรดานักพนันที่มาชมการต่อสู้ต่างไล่ล้อมดูจนตาเบิ่งโพงมีบ้างหวังให้แต้ไซปักได้ชัยหากแม้นแต้ไซปักมีชัยทุกผู้คนต่างต้องการมาดูแต้ไซปักจะจัดการสตรีนางนี้สถานใด แต่ก็มีบ้างหวังให้แต้ไซปักพ่ายแพ้ นี่เป็นจุดอ่อนของบุรุษเพศที่มักเห็นใจอิสตรีฝ่ายที่ต้องการให้แต้ไซปักมีชัยต่างไปยืนอยู่ด้านหลังจนแออัดส่วนฝ่ายที่เห็นใจดาวดีอาภรณ์เหลืองพากันไปล้อมอยู่ด้านหลังนางแต่ไซปักจับตามองใบหน้าที่สวยสะค้านของดาวดีอาภรณ์เหลืองเห็นนางเหลือบไพ่แวบหนึ่งแล้วถามว่า จะเปลี่ยนไพ่หรือไม่แต่ไซปักเหลือบดูไพ่ตัวเองเห็นมีอ้วงตีกษัตริย์อ้วงโหราชินีใจเสี่ยงเสนาบดีและไต้เจียงขุนพลแต่ไซปักจึงขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วกล่าว เปลี่ยน2ใบ แต่ไซปักได้ทราบไพ่ฝ่ายตรงข้ามแล้วว่ามีไท่โหราชชนนีไท่จื้อรัชทายาทใจเสี่ยงเสนาบดีง่วนสวยแม่ทัพ เท่าที่แต้ไซปักเล่นการพนันแล้วทราบไพ่ฝ่ายตรงข้ามก่อนนั้นเนื่องเพราะได้เรียนเคล็ดตรวจไพ่มาจากหมอกุ้ยตู้ฉิว อย่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามดูไพ่จะต้องจับตามองแก้วตาฝ่ายตรงข้ามไว้ ไพ่ที่สะท้อนอยู่ในแก้วตาฝ่ายตรงข้าม ถ้าก็เป็นกระจกบอกให้แต้ไซปักได้ทราบฝ่ายตรงข้ามมีไพ่ใด เมื่อแต้ไซปักจะเปลี่ยนไพ่ฝ่ายตรงข้ามก็เปลี่ยนด้วยแต้ไซปักหยิบไพ่ใจเสี่ยงกับไต้เจียงไปซ้อนวางที่ด้านหลังสุด หยิบจากเบื้องหน้ามาอีกสองใบแต่ไม่ได้หงายดูทันที กลับจับตามองดูดาวนีอาภรณ์เหลืองพางถาม ท่านเปลี่ยนไพ่หรือไม่เปลี่ยนใบเดียวแต่ไซปักทราบว่านางจะต้องเปลี่ยนไพ่ไท่โหราชชนนีคืนกลับก็จริงดังคาดดาวนีอาภรณ์เหลืองวางไพ่ไท่โหคืนกลับไปแล้วหยิบอีกใบหนึ่งเหลือบมองแวบเดียวเป็นไต้เจียงขุนพลเรียงอันดับเรียงแต้มสีหน้าแต้ไซปักเปลี่ยนไปเล็กน้อยไพ่ของฝ่ายตรงข้ามตอนนี้คือไท่จื้อรัชทายาทกุนซือเสนาธิการงวนซวยแม่ทัพ ไต้เจียงขุนพลนับเรียงอันดับสูงปานกลางไพ่ตัวเองนอกจากมีสังอวงสองกษัตริย์สังโหสองราชินี ซึ่งถือเป็นเรียงอันดับสูงสุดแล้วไม่มีทางเหนือกว่านางได้แต่ไซปักเหลือบดูไพ่ตัวแรกที่เปลี่ยนมาเป็นอ้วงโหราชินี หน้าผากใต้ไซปักมีเหงื่อซึมออกมาแล้วไพ่ในมือตอนนี้คืออ้วงโหสองใบอ้วงตีใบหนึ่งอีกใบหนึ่งยังไม่ได้ดูหากแม้นใบนี้เป็นอ้วงตีก็เป็นฝ่ายมีชัยเหนือนางเด็ดขาด สายตาทุกผู้คนต่างจับมองหน้าใต้ไซปักเป็นจุดเดียวบรรยากาศที่ตื่นเต้นจนตึงเครียดนี้บีบคั้นจิตใจผู้คนจนเหงื่อซึมออกเช่นกันในขณะที่ตื่นเต้นจนตึงเครียดมีเสียงสดใสไพเราะดังขึ้น ขอถามแต้ไซปักเซี่ยวเหียบอยู่ในที่นั้นหรือไม่ทุกผู้คนต่างเหลียวมองต้นเสียงและเห็นโกเนี้ยอาภรณ์ขาวแต่งกายเยี่ยงเย็บใช้นางหนึ่งกำลังเดินเข้ามาแต่ไซปักวางไพ่ที่ยังไม่ดูตัวนั้นลงอีกคราแล้วถาม หามาด้วยเรื่องอันใด ท่านอยู่หรือไม่ข้าพเจ้าเองมีเรื่องอันใด ในขณะที่แต้ไซปักตอบโต้ไม่เคยเบือนหน้าไปมองเลยเดี๋ยวนี้อาภรณ์ขาวนางนั้นเดินชดช้อยมาถึงข้างกายแต้ไซปักเบิงตาทั้งสองจนกลมกว้างพางร้อง คือท่านเอง หรือข้าพเจ้าจะแอบอ้างนามผู้อื่นขออภัยข้าพเจ้ารับคำสั่งมา รับคำสั่งผู้ใด ที่นี้มีจดหมายฉบับหนึ่งท่านดูก็ทราบเองจบคำประคองจดหมายส่งไปที่เบื้องหน้าแต้ใส่ปักเห็นเขียนหน้าซองให้แต้ใส่ปักโดยเฉพาะแต้ใส่ปักสีหน้าแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อยรับจดหมายมาถาม ยังมีเรื่องอันใดหรือไม่ ท่านโปรดอ่านจดหมายก่อนค่อยตอบ โกเนียรอสักครู่ดาวนีอาภรณ์ขาวพองโออิสะแล้วถอยออกไปหลายก้าวดาวนีอาภรณ์เหลืองจึงกล่าวเสียงเย็นชา ท่านรีบดูไพ่เถิดแต่ใส่ปากกรีดหยาดเหงื่อออกจากหน้าผากหยิบไพ่ที่ยังไม่ดูตัวนั้นขึ้นมาในหมู่ผู้คนทางด้านหลังมีคนร้องขึ้นก่อนให้เป็นอ้วงตีกษัตริย์ สั่งอ้วงสังโหสองกษัตริย์สองราชินี ดาวนี้อาภรณ์เหลืองหน้าแปรเปลี่ยนทันทีร้องถามเสียงสถาน สั่งอ้วงสังโหแต่ใส่ปากปาดไพ่ทั้งสี่ใบลงดังฉาด เป็นสังอ้วงสังโหจริงๆสีหน้าดาวนี้อาภรณ์เหลืองซีดขาวทันทีตะลึงลานไปแล้วแต่ใส่ปากแค่นเสียงเย็นชา ดูไพ่ของท่านเถิดดาวนี้อาภรณ์เหลืองคล้ายเป็นลูกหนังถูกปล่อยลมคอตกไหลห่อกล่าวเสียงเครือว่า ข้าพเจ้าแพ้แล้วกล่าวพางผลักไพ่ของนางเข้าไปในกองในหมู่ผู้คนมีเสียงดังสับสนเซ็งแซ่บ้างร้องด้วยความเสียดายบ้างร้องด้วยความปิติแต่ใส่ปากหัวเราะด้วยความภาคภูมิแล้วกล่าว ท่านแพ้แล้วทุกประการล้วนเป็นกรรมสิทธิ์ข้าพเจ้า ดาวนีอาภรณ์เหลืองนั่งซึมเศร้าอยู่ในที่นั้นขายดังวิญญาณโบยบินจากร่างแล้วก็ปานขณะแต้ใส่ปากจตวาดดาวนีอาภรณ์ขาวก็ได้กล่าวขึ้น แต่ไต้เหียบข้าพเจ้ายังรอคำตอบของท่านอยู่แต่ใส่ปากเหลือบมองแวบหนึ่งพองศีรษะแล้วฉีกซองจดหมายออกเห็นเขียนไว้ แต่กก ข้าพเจ้าอาจบางทีไม่มีคุณสมบัติเรียกท่านเช่นนี้อีกแล้วแต่ทว่าตอนเขียนจดหมายนี้ข้าพเจ้ายังอดไม่ได้ต้องเรียกท่านเช่นนี้เบาๆแต่กก อาจบางทีท่านแขนข้าพเจ้าด่าข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้าขอวิงวอนให้ท่านอโหสิ วิงวอนให้ท่านเห็นใจ เนื่องเพราะท่านก็ทราบข้าพเจ้ารักท่านลึกซึ้งตึงใจ3 ปีที่ผ่านข้าพเจ้าคร่ำครวญถึงท่าน หลังจากพบกันแล้วภาคอีกราข้าพเจ้าหวังอย่างยิ่งให้ท่านมาเยี่ยมเยียน แต่ท่านยังคงไม่มีเวลาว่างมาเพราะเหตุใดลืมข้าพเจ้าแล้วแต่กก บัดนี้ข้าพเจ้าเขียนจดหมายให้ท่านด้วยความประสงค์วิงวอนให้ท่านมาเยี่ยมข้าพเจ้าอย่างน้อยที่สุดข้าพเจ้าใคร่จะรื้อฟื้นความรักความหลังกับท่านอีกรา แต่กกมาหรือไม่ข้าพเจ้ารอคอยท่านและใช้คนไปเฝ้ารอท่าน จากเซี่ยวเกียง แต่ใส่ปากอ่านจดหมายจบแล้วบังเกิดความหดหู่จนจิตใจห่อเหี่ยวผู้เขียนจดหมายนี้คือรีเซี่ยวเกียงหญิงคนรักแรกของตนแต่ใส่ปากพับจดหมายสอดไว้ในอกเสื้อแล้วกากหญิงรับใช้อาภรณ์ขาว กลับไปบอกแก่นางข้าพเจ้าต้องไปแน่นอน ไปเมื่อใด อาจบางทีวันนี้อาจบางทีวันพรุ่งแต่ไม่แน่อาจเป็นอีก1 ปี1 ปี ใช่วิถีชีวิตของมนุษย์แปรปรวนไม่แน่นอนอาจบางทีข้าพเจ้าไม่สามารถไปเยี่ยมนางตลอดกาลนานก็ไม่แน่นัก ใช่แล้วแต่หากไม่มีเรื่องสุดวิสัยใดเกิดขึ้น ภายใน3 วันนี้ประเสริฐอย่างนั้นข้าพเจ้าไปแล้วเชิญโกเนียหญิงรับใช้อาภรณ์ขาวคารวะอำลาออกไปแต่ใส่ปากเบือนสายตามาที่ดาวนี้อาภรณ์เหลืองประกายอำมหิตพันแวววาวขึ้นอีกรา ดาวนี้อาภรณ์เหลืองร้องด้วยความตระหนก ท่านต้องการอย่างไรแต่ใส่ปากเค้นเสียงเย็นชาอันดับแรกเปื้องเสื้อกระโปรงของท่านก่อน ว่ากระไรเปื้องเสื้อผ้าท่านบรรดาผู้คนทั้งมวลกระทั่งดาวนี้อาภรณ์เหลืองต่างต้องร้องด้วยความตระหนกจนเซ็งแซ่แต่ไซปักได้ใช้ฝีมือเดิมในคราก่อนที่เคยจัดการต่อดานีอาภรณ์ม่วงนามเต็งเฮียงมาจัดการกับดานีอาภรณ์เหลืองอีกแล้ว แน่นอนมีว่าผู้ใดต่างคำนวณได้ครานี้จะต้องเหี้ยมอำมหิตยิ่งกว่าจัดการดานีอาภรณ์สีม่วงนามเต็งเฮียงอาจบางทีที่นี้เป็นอันดับแรกเท่านั้นสีหน้าดานีอาภรณ์เหลืองสลดหดหู่ลำเพิงระเบา เปื้องเสื้อผ้าใช่เปื้องเสื้อผ้าของท่านแต่ไม่ต้องเปื้องจนเปลือยเปล่า อยู่ใต้สายตาผู้คนมากหลายเช่นนี้ใช่ว่าอายดาวนี้อาภรณ์เหลืองสัตว์เล็กขอบตาแดงเรื่ออย่าน้ำตาดังไหลลงเป็นทางแต่ใส่ปากแค่นหูร่อกล่าวเป็นไรไม่ถอดดาวนี้อาภรณ์เหลืองจำต้องปลดสายรัดเอวเปื้องอาภรณ์สีเหลืองออกจากร่าง ผิวกายใต้ร่มผ้าขาวผ่องเป็นประกายส่วนสัตว์ที่อ่อนแอนกลมกลึงทรวงอกที่อัดชูชันปรากฏแก่สายตาทุกผู้คนทันทีทุกผู้คนต่างปากอ้าตาเหลือกค้างบ้างยังใจเต้นทีเร็วแทบกระดอนออกจากปากตลอดร่างของนางมีเสน่ห์ที่ร้อนแรงราวเปลวเพลิงเพียงพอจะละลายบุรุษใดๆได้อย่างง่ายดายแต่ไซปักเคยใช้วิธีนี้จัดการต่อดรณีมา2 คนนับเป็นความอำมหิตที่ผู้คนทั้งปวงต่างต้องเครียดแค้นชิงชังยิ่งดาวนี้อาภรณ์เหลืองเปื้องเสื้อชั้นนอกของนางออกแล้วถาม ยังต้องการอย่างไร แต่ใส่ปากหัวเราะแค่นๆเดินวนข้างกายนางรอบหนึ่งแล้วแค่นเสียงเย็นชา นับเป็นส่วนสัตว์อันดับหนึ่ง พันชะงักฝีเท้าไว้มองดูตู้เสียจิ้วหยินที่ยืนตะลึงลานราวต่อไม้แล้วกล่าว อิ่วเทียนจงในสายตาท่านเห็นเป็นอย่างไร ตู้เสียจิ้วหยินยืนตะลึงกับที่ไม่ได้เคลื่อนไหวเลยสักน้อยนิดทุกผู้คนต่างรู้สึกฝีมือที่ยิ่งอำมหิตโหดเหี้ยมกว่านี้จะระเบิดขึ้นต่อหน้าในบัดดลและฝีมือนี้จะต้องสั่นขวัญสถานวิญญาณผู้คนเป็นแน่แต่ใส่ปากตวาดเสียงเกรี้ยวกราดอิ่วเทียนจงท่านไม่ได้ยินวาจาที่เราถามหรือใด ได้ยินแล้ว ท่านเห็นเป็นอย่างไร ประเสริฐกำนันให้ท่านต้องการหรือไม่ ว่ากระไร ผู้คนทั้งปวงส่งเสียงร้องด้วยความตระหนก และหน้าเปลี่ยนสีด้วยความขุ่นเคืองวาจาประโยคนี้นับว่าอำมหิตจนผู้คนยากจะเชื่อถือได้ฝีมือนี้นอกจากแต้ใส่ปากแล้วไม่มีบุรุษใดสามารถกระทำได้แน่ ในโลกไหนเลยเคยมีเรื่องอำมหิตถึงป่านนี้เกิดขึ้นดาวนีอาภรณ์เหลืองเพราะต้องการช่วยตู้เสียจิ้วหยิน ให้รอดพ้นทุกข์ทรมานแต่บัดนี้แต่ใส่ปากถึงกับกำนันนางแก่ตู้เสียจิ้วหยินได้เรื่องเช่นนี้อย่าว่ามีผู้ใดกระทำได้เลยกระทั่งคิดก็ยังไม่เคยคิดไปถึงแต่หมอกุ้ยตู้ถูแต้ใส่ปักถึงกลับมาคิดได้และกระทำได้ด้วย ไม่มีผู้ใดรู้สึกหวาดหวั่นขวัญเสีย ไม่มีผู้ใดรู้สึกเครียดแค้นเดือดดาลแต่ทว่าแต่ใส่ปักจงใจจะหยามประนามดนีอาภรณ์เหลืองให้อัปยศถึงขีดสุดหากไม่ใช่นางปรากฏตัวมาสอดมือเกี่ยวข้องแต่ใส่ปากก็ล้างแขนสำเร็จเสียแต่เนิ่นนานแล้วแต่ใส่ปากแขนนางแขนเคืองนางจนถึงขีดสุด แน่นอนแต่ใส่ปากพอจะกระทำเรื่องราวที่ผู้อื่นไม่เห็นพ้องผู้อื่นเหยียดหยามดูแคลนมาได้สายตาทั้งมวลต่างจ้องมองแต้ใส่ปักด้วยความตื่นเต้นหวาดหวั่นชิงชังเครียดแค้นแต่ใส่ปักเบือนสายตาที่ใบหน้าของตู้เสียจิ้วหยินตวาดดังๆ ท่านไฉนไม่เอ่ยปาก ท่าน ให้เรากล่าวกระไรอีกแล้วถามท่าน กำนันนางแก่ท่านต้องการหรือไม่ กำนันเยี่ยงไร มอบร่างกายนางแก่ท่านและมอบความบริสุทธิ์ของนางให้ท่านทุกผู้คนต่างต้องสยิวกายไปกับวาจานี้ของแต้ไซปักอีกครา